สวัสดีครับ ผมราชันแสงเกตผู้เชี่ยวชาญสินค้าพิเศษในแบรนด์ของ KARCHER จากบริษัทเกรียงไทยวัฒนากรุ๊ปวันนี้จะมาแนะนำเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงในแบรนด์ของ KARCHER รุ่น K4 Compact สำหรับ K4 Compact เป็นรุ่นใหม่ มอเตอร์จะอยู่ที่ 1,800 วัตต์ ชนิดของมอเตอร์จะเป็น Induction Motor สามารถระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งจะใช้งานได้ยาวกว่าระบายความร้อนด้วยระบบใบพัดสำหรับปริมาณ flow rate น้ำรุ่นนี้อยู่ที่ 420 ลิตรต่อชั่วโมง แรงดันจะอยู่ที่ 20-130 บาร์ลำดับต่อไปมาดูอุปกรณ์ที่ติดมากับตัวเครื่อง ประกอบไปด้วยสายฉีดน้ำซึ่งมีความยาว 6 เมตร ลักษณะจะเป็นแบบข้อต่อเสียบสวมเร็ว มาพร้อมกับด้ามฉีด หัวฉีดปรับแรงดันสูงต่ำหัวฉีดโรตารี่หรือหัวฉีดระเบิด handle สามารถปรับขึ้นลงได้สูงต่ำสำหรับสายไฟที่ติดมากับตัวเครื่องจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 4 เมตร และจะมีสาย ground อยู่ในตัวมาด้วย เพื่อให้ความปลอดภัยในการใช้งาน K4 Compact เหมาะสำหรับในการใช้งานทำความสะอาดล้างรถ และทำความสะอาดคราบที่ติดผนังและพื้น อาจจะเป็นคราบตะไคร่น้ำสำหรับบ้านขนาดกลางและใหญ่ สำหรับ K4 Compact นี้มีสายที่ทำการดูดน้ำยา สามารถใช้กับเคมีผสมน้ำยาในตัวของมันเองได้นำข้อต่อสวมเร็วสวมเข้ากับทางด้านท่อน้ำเข้าของตัวเครื่อง ต่อไปเราไปดูการใช้งานกัน ผมจะทำการใช้หัวฉีดปรับแรงดันสูงต่ำต่อเข้ากับตัวด้ามปืนฉีด ต่อไปผมจะทำการทดสอบด้วยการใช้หัวฉีดระเบิด หรือชนิดหัวฉีดแบบโรตารี่ สำหรับวันนี้ผมขอจบการแนะนำการใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงของ KARCHER รุ่น K4 Compact ไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามในเพจของ KARCHER KTWgroup ด้วยนะครับ กดติดตามสินค้าดีจากเราได้ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ